สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเกม The Wailing of the Forest ถ้าเป็นไปไทยก็น่าจะเป็นเสียงคนคลานในป่านะงั้นเราไปเริ่มไปเลย ไปที่เบจินแปะ อะไร คอสตาริกาคศ1826 โอเคเรามาแล้ว แล้วเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ป่า ที่ไหนฮะนี่แหละ แล้วก็มีน้ำโอ้โหภาพก็ซ่าเลย แล้วมีต้นมะพร้าว แล้วก็ฝนตกอีกด้วยนะ คืออันนี้อะไรเนี่ย ต้นไม้ โอเค read left click กด เมาส์ซ้ายเพื่ออ่าน แต่เดี๋ยวขอสำรวจก่อน ไม่ น่ากลัวไป โอเค โมเมนต์ กด W A Z D เพื่อเดิน เอ้ย S D โอเคเอาละ เมื่อกี้เหมือนเป็นอะไรไม่รู้ แล้วเราก็เดินไปไหนเนี่ย เดินตรงนั้นเลยนะ เอ๊ะ มันใครอะ เมื่อเราตัวเตี้ยเขาแล้วเหมือนเราจะเป็นเด็ก เอ้า เฮ้ยนั่นอะ อะไรลุงเรียกผมทำไม มาทำอะไรที่นี่คนเดียวเด็กน้อย คุณทำอะไรหายหรือเปล่า ฉันกำลังเดินกลับบ้านน่ะ คุณอาศัยอยู่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำใช่ไหม นั่นเป็นโชคร้าย มีการถล่มลงมาเป็นเส้นทางหลักถูกปิดกั้น จดไปก่อน เอา ฟังนะ ฉันต้องไปจัดการอะไรบางอย่าง แต่ฉันคงอยู่ไม่นาน รอฉันในบ้านและเช็ดตัวให้แห้ง เมื่อฉันกลับมา ฉันจะแสดงเส้นทางอื่นให้คุณเห็นนะ โอเค เด็กดี ฉันจะไปแล้ว ห้ามข้ามสะพานนั้นนะ เข้าใจแล้วนะ มันไม่ปลอดภัยอ่ะ เอ้า ลุงก็หายไปเลย เราวิ่งได้ไหมเนี่ย กดวิ่งไม่ได้ แต่กดกระโดดก็ไม่ได้ ได้แต่เดินอย่างเดียว มา เดี๋ยว มีอะไรไหมนะ เมาส์ก็เลื่อนช้าเหลือเกิน จะไม่เป็นไร เราจะเป็นเด็กชั่ว เราจะเข้าสะพานนั่น อ่าน อย่าจ้องมันนานเกินไป อย่าเข้าไปใกล้มัน คืออะไรวะ จุดๆอ่ะ เราไม่ได้ตอบอะไรเขาไปอ่านเฉยๆ อุ๊ย ถือให้เราด้วย ดีจังเลย แล้วมันฝนตกขนาดนี้กระดาษไม่เปียกเลยวะเนี่ย มันเริ่มต้นที่นี่ แล้วมันก็จบที่นี่ จุด แล้วก็ไม่ได้ตอบอะไรเหมือนเดิมเอาไม่ใช่อันนี้ลงไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เอื้อ อ้าวเดท I what I see I what it what I see เอ้าเดินมาไปหมดเลยอ่ะ อ้าวเราตาย มาเรากลับมาที่เดิมละ เหมือนเมื่อกี้เราตกน้ำตาย นี่ต้นไม้ เฮ้ย อ่าน
พวกเขาบอกว่าเธอถูกทรมานด้วยความเสียใจ
อ้าวแล้วใครคือเธอเนี่ย มีป้ายตัวนี้อีกแล้ว เกมนั้นก็บรรยากาศก็ได้นะอ่ะ
พวกเขาบอกว่าเธอวาดรูปลูกหลานของเธอ
มันให้เรา ดาวอะไรนี่แหละ ที่สปริงอ่ะได้มีสปริงไหมเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร
มันเสียอยู่ทางนี้
โอ้ ดูผ่านก่อน
อีเวนต์แม้ตอนนี้เธอร้องไห้เพราะลูกที่หายไป
จุดๆ มันเสียงจะมาทางนี้นะ อะไรอ่ะ ไหนดูซิมีใครกำลังโหยหวนตรงนี้ มีอะไรไหม โอ้ เสียงไกลมากผมขอเดินผ่านได้ไหมครับ อ้าว มองมา นี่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 
ลูกของฉันใช่ไหม ฉัน
อะเฮือ ฉันไม่ใช่เหรอ
นายคือลูกของฉันใช่ไหม
เออฉันไม่ใช่ ชืบยกขาขึ้นด้วย
ลูกของฉันอยู่ที่ไหน
ฉันไม่รู้ หรือว่า father away คืออะไรเนี่ย พ่อนิบพ่ออะไรพ่อไปอ่ะ ไม่เป็นไร I don't know เอา เริ่มลุกละ
ดูเหมือนเขาจะ
จุดจุดจุดเอา เริ่มลุกขึ้นมาละ ไม่
มาหาฉันสิลูก
stay back
ไม่อย่าด้านหลัง คืออะไร stay back
โอ้เฮ้ย มันวิ่งตามลงมา เฮ้ย วิ่งหนี วิ่งหนี เอ้า มันวิ่งตามลงมาแล้วเออคือ
คุณก็หายใจไม่ออกเหมือนกันหนีมันทำไม
อาโอ เอ้า อะไรอ่ะ
จะเป็นไร
อะไรอ่ะ ทำอะไรเรา ทำอะไรเรา เฮ้ย เอาเดิสโอ้โห it's not the end นี่ไม่ใช่ฉากจบ ต้องเริ่มเล่นไปหาลุงใหม่เลยเนี่ย ลุงหายแล้ว โอเค เล่นต่อเลย เอามาละ อ่ะ ลุกขึ้นมาเลย เออ หันมา
ฉันจำนายได้
ไอ้ไม่ฉันไม่ใช่ลูกของนาย Stay back run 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 โอ้ run เออวิ่งติดวิ่งติด ไม่ ไม่ เอ้า วิ่งต่อ โอ้
โอเค คือเวลาเราวิ่งเร็วขนาดไหนอะไรอย่างงี้เราก็ไม่ทันเขาอยู่ดี
เอาลุง เอาลุงตายตรงนี้ได้เช stay stay
He dead เขาตายแล้ว
โอเคอันเราอ่านก่อน
เผชิญหน้าฝนหรือเผชิญหน้า ดังนั้นจึงหันกลับก้าวเดินของคุณ เกรงว่าคุณจะออกจากวังวนมรณะนี้ได้
เราทำไม เออ ไปแล้วเอางั้นเตะศพครั้งหนึ่งเออ มันก็ปิด หาไม่ละ
คุณกลับมาแล้ว
จุดๆฉันไม่ใช่
ฉันไม่รู้
หรือ farther away ลองใช้ลองกดอาจจะ อ้าว
Are you sure?
Yes อ้าวหันมาใหม่ละ Alright
ฉันไม่ใจแกนะ
เย่มันไว้ใจเราแล้วมันไปแล้วเฮ้ยกลับเลยเหรอ คือ
มันไม่ใช่
<laughs>
โอ้ไม่นะ เฮ้ย ไม่ไม่
เมื่อกี้ตกใจเลย รีบพุ่งมาเลยขนาดนั้นนะ เฮ้ย เอ้าไม่ได้สังเกต เอ้าใครเนี่ย ลุง ใช่ลุงไหมเนี่ย
ตอนลงฉันทำงานภาคสนาม ตอนเที่ยงฉันดูแลวัว เวลาพลบค่ำฉันก็เก็บเกี่ยวพืชผล ตอนเที่ยงคืนฉันเตรียมทำใหม่ทั้งหมด
โอเค ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมั้ง ว่าเหมือนเดิม
สวัสดี
Midnight
เที่ยงคืน
อะไรวะเนี่ย อ้าว อ้าว หน้าจอดำขึ้น โอ้ my god ทำไมลงไป แล้วก็วิ่งไม่ได้ด้วย ไปว่ายังไงเรา ไม่มีเสียงคนนั้นร้องไห้แล้วอ่ะ แต่ได้ยินเป็นเสียงอื่นแทน หลังเราหรือเปล่า ไม่มี โอ้โห น่ากลัวจังเลย เอ้ยน่ากลัวจริงนะ เราเดินต่อได้ เราอ่านต่อ
อย่ายอมแพ้
อย่ายอมแพ้อะไร โอเค เราเดินเข้าป่าต่อเอาเข้าป่าไม่ได้อีก เราเดินเข้าป่าไม่ได้เราต้องหันหลังแล้วใช่นะ สามสองหนึ่งชื่อค่อยๆหันค่อยๆหัน ค่อยๆหันเด้อค่อยๆหัน โอ้โห ไม่นะ
ทำไมแกถึงปฏิเสธฉัน
ฉันต้องการกลับบ้านโอเคสวัสดีครับ
อาจสามารถเป็นบ้านของแกได้นะ
แต่ฉันมีครอบครัวแล้วครอบครัวฉันเฮือตาย
ลืมพวกเขาซะพวกเขาจะทรยศคุณเท่านั้น
หรือว่า
ฉันรักพวกเขา
I love I love I love
ฉันคิดว่าฉันรักย่าของฉันนะ
ไม่มีอะไรใช่ไหมโอ้โห เริ่มยิ้มแล้ว ไม่
แต่พวกเขาลบฉันไปอย่างไร้ความปราณี
อยู่ไปก่อน มันยิ้ม
คุณสามารถอยู่เคียงข้างฉันได้
ดูแล้วโอ้โห มันยิ้มนั่นหนี
แล้วเราก็จะมีความสุขด้วยกันนะลูกของฉัน แต่ฉันไม่ใช่ลูกคุณนะ
โอ้อะไรอ่ะ
นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของแก
เออยกแขนจะทีโพสเหรอ
มาหาฉันสิลูก
เข้ามาสิลูก อ้าวเราต้องการเข้าหาเขาไหม โอ้จ้องเราด้วย อ้าว Come to me please โอเคขอลองก็มาเลยจืบเอื้อ yes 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 ใช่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 อุ้ยสวัสดีครับ โอ้โหทำอะไรอ่ะจะกินเหรอน่าจะกิน อ่ะ
ด้วยกันตลอดไป ไม่นะ มันจับเราไปอยู่ด้วยแล้ว
ฮะอ่ะไหนตอนนี้มั้งอันนี้อะไรเนี่ยฮะฮะ ending 3
ผู้ถูกสาปแช่ง ได้แล้วได้ ending 3แล้ว เย้
ending ที่3เอาได้แล้วนี่โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะเอออย่าลืมนะฮะถ้าเผื่อกดกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะตอนนี้นะครับ บ๊ายบาย